โอ้สวัสดีครับพี่น้องชาวอีสานบ้านนอกนาสายแข็งมักจวดจังครับผม โอ้ครับเพิ่งกลับจากสารคามครับ เพิ่งกลับจากสารคาม มายามตรงทางโคกครับผมเบิ้งเอาโลดเนี่ย แม่มบัดเนี่ย เบิ้งเอาเด้อพี่น้องเกือบเต็มถังครับ มีแต่แนวเดียวครับผม มีแต่แนวเดียว มีแต่แนวเดียวครับ ปลาเข็งน้อยครับโอ้ ประมาณ6 โลได้เลยนะครับสั่งเบิ้งน้ำหนักเนี่ยเบิ้งทรงเนี่ย เกือบเต็มถังนะครับถังบนถังน้อยๆเด้เบิ้งเอาเด้อ พูดล่ะ ถังสูงครับเด้ครับพี่น้อง เกือบเต็มถังแล้วครับ เบิ้งผมวัดน้ำหนักเลยเบิ้ง โอ้ โหดครับโหด โหดไม่ต้องปลาเข็งครับ กูได้มักมกในจังครับแต่ว่าผมก็จะปล่อยลงนี่นะครับเนี่ย ยามมาแล้วดิปล่อยลงสายเครื่องหนึ่งครับ ปล่อยลงสาพุ่นครับยามขึ้นมาแล้วพุ่นครับ ยามตรงขึ้นมาแล้วพุ่น โอเคครับผม ปล่อยลงหนีเครื่องกัน ปล่อยลงหนีเครื่องหนึ่งครับเอาไว้จะไปให้มัว เอ้ย ไปหำไป โอ้ อักลากครับ บักหลาย โอเคครับผมสวัสดีครับเข้าบ้านก่อนครับผม สวัสดีครับ ไปไปหนูไป อย่าลงมาถูกผ้าอีกนะหนูนะ ไปแล้วครับ ลงนาผมเหมือนเดิมครับ ไอ้เต่าน้อย